สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ channel ของปุ้งกี๋แล้วนะคะ วันนี้ปุ้งกี๋ได้มีโอกาสมาออกทริปนะคะ เพื่อนๆที่ต่างจังหวัดเนาะปุ้งกี๋ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเปิดกระเป๋าสกินแคร์เพื่อนๆดูว่าเวลาที่ปุ้งกี๋มาออกทริปเนี่ยปุ้งกี๋พกสกินแคร์อะไรมาบ้างนั่นเองนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราจะพกอะไรไปบ้าง ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่าในกระเป๋าที่ปุ้งกี๋ไปออกทริปเนี่ยมีอะไรบ้างก็ตามกันไปดูเลยค่ะ นี่คือกระเป๋าที่ปุ้งกี๋พกเวลาที่ปุ้งกี๋มาออกทริปนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องมีหูรูดข้างบนเวลาเราตั้งอะไรเงี้ยมันจะได้เปิดใช้ง่ายนั่นเองนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าดีกว่าเนาะ โฟมล้างหน้าที่ปุ้งกี๋เอามาออกทริปด้วยจะเป็นของ Domohorn Wrinkle นั่นเองนะคะ เวลาพูด Domohorn Wrinkle จะแบบเป็นเสียง Domohorn Wrinkle เนื่องจากมาจากโฆษณานั่นเองนะคะ ที่ปุ้งกี๋พกโฟมล้างหน้าตัวนี้มาเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบ white powder ที่อยู่ในรูปแบบโฟมนั่นเองนะคะ เวลามันแบบล้างหรือว่าตีฟองขึ้นมา มันจะรู้สึกว่ามันดึงพวกสิ่งสกปรกออกมาได้หมด เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทริปหรือว่าไปที่ไหนที่ต้องแต่งหน้านานๆ มันจะรู้สึกว่าเออการล้างเครื่องสำอางเนี่ยมันออกหมด แล้วมันก็ลดการอุดตันของรูขุมขนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พวกเก๋จะอินกับโฟมล้างหน้าตัวนี้มาก เวลาเราซื้อเนี่ยบางทีมันจะมากับเน็ตของเขาแล้วเราก็จะตีฟองออกมาได้เยอะมาก แล้วเวลาเราล้างเนี่ยมันก็จะไม่ต้องถูหน้าแรงเกินไปนั่นเองนะคะถัดมาเป็นครีมทาผิวบุบบิบบูบี้ตัวนี้บ้างดีกว่านะคะ จะเป็นของวาสลีนนั่นเองนะคะ เอามาทาผิวตัวเป็น Instant Fair นั่นเองนะคะ แต่ตัวเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราทาแล้วตัวมันจะดู bright ขึ้น แล้วก็ใครที่อยากได้ความขาวเร็วตัวเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆเมื่อกี้ก็จะบอกไว้เลยว่าตัวเนี่ยมันมันอาจจะไม่ค่อยให้ความชุ่มชื้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเวลาที่ปุ้งกี๋ออกทริปปุ้งกี๋ก็ไม่อยากให้ตัวเราเนี่ยมันเหนียวเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้มันเบาแล้วก็สบายตัวปุ้งกี๋ก็จะพกตัวนี้มานะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวกันแดดนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวเดิมที่ปุ้งกี๋รักมากๆก็คือ Biore ยู วี White จะต้องเป็นรุ่น Refresh Bright นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus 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 สาม plus นั่นเองนะคะ ที่ปุ้งกี๋เอาตัวนี้มาเพราะว่าเวลาทามันจะเย็นสบายผิวไม่เหนียวบางเบา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปเดินทางนู่นนี่เวลาตัวเราไม่เหนียวมันก็จะสบายแล้วมันก็ไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดตัวอะไรเงี้ยปุ้งกี๋ก็เลยจะชอบมากๆได้อีกอย่างหนึ่งหลังจากทามันก็จะทำให้ตัวดูขาวขึ้นอีกนิดนึงนั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมสบายผิวมากเลยนะคะถัดมาปุ้งกี๋เอาโรออนตัวนี้มา ตอนแรกปุ้งกี๋ไม่ชอบเลยที่บอกเพื่อนๆ แต่หลังจากที่ปุ้งกี๋แบบเปลี่ยนวิธีการใช้ก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเค มัน work ในระดับหนึ่งก็เลยเอามาใช้ด้วย ก็จะเป็น Kiehl's จะเป็น roll-on ในรูปแบบครีมนั่นเองนะคะ ที่แบบว่าระงับกลิ่นกายนั่นเองนะคะ ก็โอเคใช้ได้แบบออร์แกนิกหน่อยๆ ก็พกตัวนี้มา เพราะว่ามันไม่ได้เป็นขวดอะเป็นขวดบางทีเวลาเราเอาเอามาเดินทางด้วยเนี่ยมันก็จะไหลหรือว่าแบบเยิ้มออกมา แต่ว่าตัวนี้มันก็จะพกง่ายกว่าหน่อยนั่นเองนะคะ ส่วนน้ำหอมที่ปุ้งกี๋เอามาด้วยในทริปนี้ก็จะเป็น Versace รุ่น Bright Crystal นั่นเองนะคะ คือชอบกลิ่นนี้มาก เวลาฉีดมันจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยน่ารัก รู้สึกสวย รู้สึกอารมณ์ดีไปทั้งวันไม่เวียนหัว รู้สึกว่ามันเบาๆ แต่ว่ายังมีกลิ่นหอมๆออกมาเรื่อยๆ แล้วปุ้งกี๋เนี่ย chemical ในร่างกายของปุ้งกี๋ค่อนข้างถูกกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยกลิ่นมันก็ติดไปแบบเป็นหกชั่วโมงบางทีอยู่ไปข้ามวันเลยนะคะ ก็จะฉีดแบบตามจุดชีพจรแล้วก็ฉีดบนเสื้อผ้าอีกนิดหน่อยนะคะ ถัดมานะคะเป็นกันแดดบ้างดีกว่า กันแดดเนี่ยปุ้งกี๋เอามาหลายตัว เพราะว่าปุ้งกี๋เป็นคนที่ค่อนข้างอินกับกันแดดมากเลยนะคะ ตัวแรกที่ปุ้งกี๋เอามาจะเป็น MizuMi นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นเนื้อเจลแตกตัวเป็นน้ำเวลาทามันก็จะบางไปเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะกันแดดได้แบบว่าไม่นานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเติมระหว่างวันนะคะ แล้วก็อีกตัวที่เอามาจะเป็น Kindness รุ่นนี้ก็เป็นกันแดดที่ปุ้งกี๋บางทีเอามาทาทับระหว่างวันได้ เพราะว่ามันไม่ทำให้พวกเมคอัพอะไรเงี้ยมันหลุดหลุดลอกระหว่างวัน ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น D D ตัวนี้นะคะ ดี ไอ ไอ อะค่ะ เป็นเป็นเหมือนยี่ห้อแบรนด์คลินิกของคนไทย ตัวเนี้ยมันจะมีสีด้วย เพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆรองพื้นเลย บางทีเวลาเรานั่งรถนานๆหรืออะไรเงี้ยปุ้งกี๋ก็จะเอาผสมกันเนาะ แล้วมันก็จะแบบว่าดูเนียนไปกับผิว ตัวเนี้ยมันแบบว่าเนียนมากๆ คือทาแล้วเราเวลาจับเรารู้เลยว่าผิวเรามัน smooth ขึ้นนะคะ คือมันโอเคมาก แล้วมันก็ไม่อุดตัน แล้วมันก็ไม่ทำให้หน้ามันไม่ลอกเป็นคราบ จมูกเป็นมดๆอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ้งกี๋ก็จะเอาผสมกันอย่างเงี้ยเวลาทาแทนรองพื้นไปเลย แล้วมันก็จะได้กันแดดในอีกระดับหนึ่งไปเลยนะคะ โอเค ถัดมาครีมบำรุงผมปุ้งกี๋เอาตัวนี้มา LUCIDO-L ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรุ่นสีน้ำเงินหอมมาก เป็น argan oil เอามาทาปลายผม เวลาเราสะบัดผมอะไรเงี้ยผมมันก็จะแบบว่าดูมีน้ำหนักผมตรงผมสวย ผมดูสุขภาพดี กลิ่นหอมจะใช้สองปั๊ม แล้วมันก็ไม่ทำให้สิวขึ้นบริเวณหน้าหรือว่าบริเวณหลังของปุ้งกี๋ด้วยนะคะ Makeup Remover ที่ปุ้งกี๋เอามาเป็นของ Bioderma เป็นของ Bioderma รุ่นสีเขียวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะเป็นเซรั่มเพราะว่าตัวเนี่ยเวลาใช้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนปุ้งกี๋จะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันป้องกันการเกิดสิวลดความมันบนใบหน้าของปุ้งกี๋ด้วยนั่นเองนะคะ โอเค มาเข้าสู่สกินแคร์แล้วดีกว่าสกินแคร์ที่ปุ้งกี๋เอามาวันนี้ มีอันนี้เป็นโทนเนอร์กึ่ง essence ที่ปุ้งกี๋เคยพูดไปใน skincare routine นะคะของ Derm Institute ปุ้งกี๋เอามาด้วย เพราะว่ามันช่วยผลัดผิวป้องกันการเกิดสิว แล้วก็เหมือนเป็นน้ำตบไปในตัวนั่นเองนะคะ เอา mist ยี่สิบเจ็ด มา ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเติมอาหารสารอาหารผิวให้ความชุ่มชื้นก่อนที่เราจะลงสกินแคร์ตัวต่อไปนั่นเองนะคะ คือสองตัวนี้ใช้คู่กันแล้วผิวแบบนุ่มมาก และยิ่งเรามาต่างจังหวัดเราก็ไม่อยากให้สิวเราขึ้นเนาะ เราก็ต้องเลือกสกินแคร์ที่ดีๆหน่อย ตัวนี้เป็นของ Susan Kaufman เป็นรุ่น Active Agent Concentrate รุ่นนี้ก็คือจุกแดงสำหรับสิวก็เอามาเผื่อสิวขึ้น เพราะเวลาเราออกทริปมันมีโอกาสที่ผิวเราจะอุดตันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ลดการระคายเคืองก็เอามาด้วย Bella Aura Clarifying นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นนี้ที่กลิ่นเหม็นๆ แต่มันก็ป้องกันการระคายเคือง ยิ่งเราต้องใส่แมสเยอะๆเนี่ย มันก็จะป้องกันการที่สิวมันจะขึ้นหรือมีการอักเสบของผิวนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่ามีการอักเสบเยอะๆ สิวขึ้นเยอะๆ ทาตัวนี้ไปแป๊บเดียวผิวสงบเรียบกริบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เอามาด้วยเป็น Bella Aura Antioxidant Booster นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนไปช่วยเพิ่ม Antioxidant ลดริ้วรอยความกระจ่างใส คือกลิ่นมันไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันดีหน้ามันดูแบบว่า bright ขึ้นขาวขึ้นรูขุมขนกระชับเนียน แล้วมันเป็น booster ที่ค่อนข้างบางเบา เพราะฉะนั้นปุ้งกี๋ก็จะเอามาใช้ด้วยเนาะ เพราะเราไม่อยากลงสกินแคร์ให้หนาเกินช่วงกลางวันเวลาเราออกทริป เพราะว่ากลัวว่ามันจะอุดตันอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ หน้ามันแล้วบางทียิ่งใส่แมสมันก็อบและสิวมันก็จะขึ้น ส่วนตอนกลางคืนนะคะปุ้งกี๋ก็ยังใช้ Argentum Cream ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม ก็คือทาไปเลยเป็นเหมือน night cream มันก็ให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างดี แล้วไม่อุดตันกับผิวปุ้งกี๋และกลิ่นมันแบบ work มาก ส่วนตอนกลางคืน คือตอนเช้าปุ้งกี๋จะใช้ booster ตัวนี้เนาะ แต่ตอนกลางคืนปุ้งกี๋จะใช้เป็น Essence ยี่สิบเจ็ด กับ Glow ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสม Brightening วิตามินซีอะไรเงี้ย แล้วก็ผสมกับตัวที่มีอาหารผิว มันก็มีส่วนผสมใบบัวบกอะไรเงี้ย ลดการระคายเคือง เพราะฉะนั้นปุ้งกี๋ก็จะเอามาออกทริปด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ผิวระคายเคืองเนาะ เวลาออกทริปเหงื่อเยอะๆ เจอฝุ่นมลภาวะอะไรอย่างงี้ ปุ้งกี๋ก็จะใช้อันนี้หนึ่ง drop แล้วก็อันนี้หนึ่งปั๊มผสมกัน แล้วก็ทาไปเลย แล้วก็ตามด้วย Argentum หรือบางที Argentum ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นั่นเองนะคะ โอเค ถัดมา ก็จะเป็น Eye Cream Eye Cream ก็จะเป็นของ <laughs> นี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ชอบเป็นของ Cosmetic ยี่สิบเจ็ด ไอ ยี่สิบเจ็ด เพราะว่ามันบางเบาแล้วมันไม่ทำให้เราเป็นสิวข้าวสารข้างใต้ตาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาทาคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมันก็จะไม่เป็นร่องไม่ตกร่องไม่เป็นคราบอะไรอย่างนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ปุ้งกี๋เอามาด้วย ถ้าเกิดว่าแบบสิวขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ย ปุ้งกี๋ก็จะทาตัวนี้ก่อนเป็น Skin Booster ของ ดี ดี ซี ด็อกเตอร์ Demis Cinnamon Ground นั่นเองนะคะ มันคล้ายๆ Pre Serum ที่มันเป็นไฮยาเหมือนเติมน้ำให้กับผิว เพราะฉะนั้นตัวนี้ปุ้งกี๋จะใช้ตอนเช้า ตอนเช้าก็คืออย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆ จะเป็นโทนเนอร์ฉีด mist แล้วก็ใส่ไฮยาลงก่อนแล้วก็ booster จะไม่ทาครีมเพราะไม่งั้นมันจะหนาเกินไปนั่นเองนะคะ ตัว booster ตัวเนี้ยมันบางเบาราคาไม่แพงแล้วมันเวลาเราทาลงไปเหมือนเอาน้ำทาลงไปแป๊บเดียวมันก็ซึมหายไปเลยเนี่ยแล้วราคาไม่แพงมันก็ถือว่าโอเค ไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรมีกลิ่นอะไรอย่างนี้รบกวนนะคะ ตัวนี้ปุ้งกี๋ก็เอามาด้วยเป็น บาเคลอีเวนนั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยปุ้งกี๋จะเอามาทาสลับกับตัวนี้สองตัวนี้เพราะว่าเราจะเอามาทาร่วมไม่ได้เพราะมันเป็น whitening เนาะคือถ้าเกิดว่าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้หน้าอาจจะมีโอกาสที่มันอุดตันอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกได้นะคะปุ้งกี๋ก็จะทาตัวนี้ตัวเดียวไม่ทาสองตัวนั้นเพราะตัวนั้นมันจะเหมือนแบบว่าให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะก็จะใช้ Barkel Even Barkel Even เนี่ยมันก็ช่วยเรื่อง brightening อะไรอย่างงี้ต้องใช้ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะแบบว่าให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ปรับสีผิวด้วย แล้วก็ไม่ทำให้หน้าไวต่อแสง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเซรั่ม whitening ตัวเดียว ก็คือจะใช้ตัวนี้แล้วก็ทาครีมไปเลย แล้วก็จะ skip ไอตัว Cosmetic ยี่สิบเจ็ด สองตัวนั้นไปนะคะ โอเคใกล้หมดแล้วปุ้งกี๋เอาวันนี้มาสำหรับสิวนะคะ ก็คือ Benzac Benzac ห้าเปอร์เซ็นต์ทาก่อนล้างหน้านะคะ เวลามาออกทริปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะอุดตันแน่นอนปุ้งกี๋ก็จะป้องกันไว้ก่อนเลย ก็จะทา Benzac ไว้แล้วก็ไปอาบน้ำ จากนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีสิวอักเสบสิวอุดตันอะไรเกิดขึ้นปุ้งกี๋ก็จะทา Epiduo ไปนั่นเองนะคะ แต่ต้องทาบางๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่มันจะแดงหรือว่าไวต่อแสงผิวบริเวณนั้นลอกอะไรเงี้ยแต่งหน้ามันจะเป็นคราบเป็นขุยก็เอาอันนี้มาด้วยตัวนี้มันก็จะมีส่วนผสมของอ่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Adapalene ก็คือเป็นตัวเหมือนวิตามิน A นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว benzoyl peroxide สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เจลนั่นเองนะคะ ตัวนี้มันเป็นครีมหรือว่ายาแต้มสิวที่ดีที่สุดตั้งแต่เมื่อกี้เคยใช้มา เพราะว่ามันค่อนข้างแรงยุบเร็ว แล้วก็พวกสิวอักเสบอะไรเงี้ยยุบเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือมันลอกมันแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยไว้ใจได้ว่ายังไงสิวอะไรมาก็ตายหมด ก็เลยจะต้องเอาติดมาด้วยนะคะ สองอย่างสุดท้ายนะคะ เออตัวนี้ลืมพูดไปเลยก็คือ Hair Tonic ก็คือจะต้องมีสระผมหนึ่งวันเพราะปุ้งกี๋มาหลายวันเนาะตัวเนี้ยเพื่อนๆ Hair Tonic ตัวเนี้ยคือ Regenesis Hair Tonic คือมันเป็นหัวฉีดแล้วก็ฉีดไปที่โคนผมแล้วก็นวดมันช่วยเรื่องผมร่วงได้ดีมาก คือถ้าใครรู้จักแบรนด์เนี่ยมันเป็น Mega We Care ก็คือตัวที่มันจะมีอาหารเสริมสำหรับผมร่วงนั่นเองนะคะ คือมันดีมากเพื่อนๆ ถ้าใครที่แบบว่าผมร่วงเยอะๆ ไม่ว่าจะร่วงเพราะกินผงชูรสร่วงเพราะฮอร์โมนร่วงเพราะอะไรก็ตามแต่ตัวเนี้ยมันช่วยได้จริงๆเมื่อกี้รู้สึกได้เลยว่าเวลาดึงผมออกมามันไม่ร่วงเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วมันก็ไม่มีกลิ่นไม่เย็นหัวไม่ทำให้แสบหัวปวดหัวอะไรทั้งนั้นเพราะมันมีบางยี่ห้อที่เมื่อกี้ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันปวดหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยโอเคมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันขวดเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะหมดเร็วนะคะ แล้วเวลามันเป็นสเปรย์มันก็ฉีดง่าย แล้วตัวสุดท้ายที่เอามาก็จะเป็น ลิปบาล์มนั่นเองนะคะ อยู่ไม่ได้ถ้าขาดลิปบาล์มก็เป็นของ Carmex Cherry นั่นเองนะคะ จะเป็นรุ่นที่มันต้องควักมาอย่างนี้ เพราะรู้สึกว่ามันรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันจะหนาหน่อย พอมันหนาแล้วมันก็จะแบบเวลาทามันก็จะเหมือนเป็นลิปมาสก์ไปในตัวแล้วปากมันก็จะไม่ crack เลย เพราะว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ปุ้งกี๋เจอแล้วค้นพบว่ามันดีที่สุด แถมอย่างสุดท้ายแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็น hand cream ที่ปุ้งกี๋พกไปทุกที่ตอนนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นวานิลาก็อาจจะยากหน่อย แต่ว่ามันดีมันไม่เหนียวมันไม่เลอะเวลาไปจับอะไรมันก็ไม่ลื่น แล้วมันก็รู้สึกให้ความชุ่มชื้นเล็บอะไรอย่างเงี้ยจมูกเล็บมันก็ไม่ลอกนะคะ จะเป็นของ Yves Rocher เป็นรุ่น Vanilla Bourbon นั่นเองนะคะ น่าจะอ่านถูก รุ่นเนี้ยมันก็แบบมันเล็กใส่กระเป๋าเล็กอะไรอย่างนี้ได้ แล้วมันก็มีกลิ่น ถ้าใครชอบวานิลาเงี้ยมือเราก็จะแบบหอมหวานอย่างนี้เลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์ต่างๆที่ปุ้งกี๋พกมาในการออกทริปนั่นเองนะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องเลือก คือเพื่อนๆจะต้องจำไว้เลยนะคะปุ้งกี๋อยากจะบอก trick ก็คือจะต้องเลือกสกินแคร์ที่มันไม่อุดตันบางเบา แล้วก็อย่าลืมเอากันแดดมา แล้วก็จะต้องเอายาสิวมาเผื่อด้วย เพราะว่าการเปลี่ยนสถานที่นอนที่ต่างๆ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนจุดที่เราอยู่อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่สิวขึ้นอุดตันง่ายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของปุ้งกี๋นะคะ ยังไงปุ้งกี๋ก็ไปก่อนนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็น guideline เพื่อนๆได้บ้างถ้าใครแบบว่าอยากจะหาสกินแคร์เวลาไปออกทริปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบเลยนะคะ ฝากกดไลค์ subscribe ช่องปุ้งกี๋ด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย